เอ้ยพี่น้อง ปลาเผาครับส้มตำ มันจะหน่อยเลยไหมโอ้โหน้ำไอ้
หาสาเหตุที่แน่ชัดกันต่อไป จากข้อมูลเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นคนขับรถคนนี้นะครับเป็นจิตรแพทย์ชาวซาอุดิอาระเบียอายุ
คนไอเนาะ
ห้าสิบ ปีที่หรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงมาก่อนแต่ว่ายังมีหลักฐานบางอย่างที่ถูกเผยแพร่ออกมาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ครับว่าผู้ก่อเหตุรายนี้เคยโพสต์แสดงท่าทีสนับสนุนแนวทางการเมืองฝ่ายขวาจัดของเยอรมนีอย่างชัดเจนซึ่งทางการซาอุดิอาระเบียก็เคยแจ้งเตือนประเด็นนี้มาที่ทางการเยอรมนีแล้วก่อนหน้านะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการตรวจสอบอย่างชัดเจนเพราะเห็นว่ายังไม่เข้าข่ายภัยคุกคามโดยตรง
อันเนี้ย อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งครับมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประท้วงที่ไปรวมตัวกันที่เมืองมักเดบวกจุดที่เกิดเหตุครับแล้วก็เดินขบวนไปตามท้องถนนเรียกร้องให้ทางการเยอรมนีส่งกลับผู้อพยพกลับประเทศภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เศร้านี้ขึ้นซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าประเด็นดังกล่าวนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ถูกถกเถียงในสื่อสังคมของเยอรมนีไปอีกนานพอสมควรโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศและก็การแก้ปัญหาผู้อพยพก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า จากเหตุการณ์ที่เยอรมนีครับไปต่อกันที่บราซิลเป็นอุบัติเหตุจากรถเหมือนกันครับเป็นรถโดยสารที่ไปชนกับรถบรรทุกคันหนึ่งที่รัฐมินาเจไรส์ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของประเทศอุบัติเหตุในครั้งนี้ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตไป
อืม
สามสิบแปด คนส่วนอีก สิบสาม คนบาดเจ็บ
โอ้
ซึ่งรถโดยสารคันดังกล่าวมุ่งหน้าเดินทางออกจากเมืองเซาเปาโลครับพร้อมกับผู้โดยสาร สี่สิบห้า คนและหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นคนขับรถโดยสารคันนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วยส่วนคนขับรถบรรทุกที่เป็นคู่กรณีหลบหนีไปจากจุดที่เกิดเหตุนอกจากนั้นยังมีรายงานว่ายังมีรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ถูกรถบรรทุกทับด้วยและมีผู้ติดค้างอยู่ภายในรถสามคนก่อนที่จะถูกช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่รายงานว่าสาเหตุนั้นน่าจะมาจากการที่รถโดยสารเกิดยางแตกและทำให้คนขับไม่สามารถจะควบคุมรถได้จนไปชนกับรถบรรทุกที่ขับอยู่ใกล้ๆกันและทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บครับ
เราพักกันอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อใน ที เอ็น เอ็น ข่าวค่ำค่ะ
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที โดยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล ช็อปของใช้หลากหลายเข้าบ้านที่ เซเว่น Delivery แอปมาเซเว่น Delivery
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ ที เอ็น เอ็น World Today พร้อมนำเสนอ สถานการณ์ร้อน ข้อมูลจริง รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เปิดประสบการณ์จานเด็ดทูทั่วไทย อร่อยทั่ว ม่วนใจลำแต้ แอลเหนือกันเตอร์ แซ่บคักคักอีหลี เลาะอีสานนำกัน ออกเที่ยวภาคตะวันออก อร่อยชิลด้วยกัน กางแผนเที่ยวภาคกลาง อร่อยไปด้วยกัน ล่องใต้ล่องกังฮู้ไปด้วยกันตั้ง ทูและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดลิสต์ร้านเด็ดทูชวนชิม ให้คุณตาม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จังหวัด พร้อมพิกัดเช็คอิน รับเห็นฟรี
อืม
สิบหก เมืองรอง
ลูก
ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ลูกตัว
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทูชวนชิม ชวนคุณออกเที่ยว เลี้ยวเข้าร้านอร่อย เก็บความสุขให้เต็มกระเป๋า
แป๊บนึง
ทูทั่วไทยอร่อยทั่วทิศ
แป๊บนึง แอดมินใส่สติเพราะว่าสามารถขู่ข้าได้ สามารถเล่นขู่ข้าได้
สนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
กลับมาช่วงนี้นะคะมาติดตามสถานการณ์การระบาดของอหิวาตกโรคนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเมียวดีของเมียนมานะคะล่าสุดค่ะทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้แต่งตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินส่วนหน้าจังหวัดตากเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเรามีการส่งทีมสืบสวนสอบสวนโรคลงไปในพื้นที่ค่ะวางแนวทางในการป้องกันควบคุมโรคเพราะว่าถ้าไปดูจากรายงานล่าสุดนะคะก็มีผู้ป่วยค่ะที่เป็นชาวเมียนมานะคะเดินทางมารักษาทางฝั่งไทยด้วยนะคะทั้งที่อำเภอแม่ระมาดด้วยแล้วก็ที่แม่สอดด้วยนะคะตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยก็เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นนะคะในเรื่องของการระมัดระวังผู้ป่วยเกี่ยวกับอุจจาระร่วงในจุดเสี่ยงรวมถึงชุมชนแล้วก็โรงงานศูนย์พักพิงชั่วคราวชายแดนด้วยเช่นกันจากการระบาดของอหิวาตกโรคในเมืองฉวยโกโกที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมานะคะอยู่ตรงข้ามบ้านวังผา ตำบลแม่จะราวอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากของไทยเราตอนนี้ยังน่าห่วงค่ะ มีแนวโน้มการระบาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เช้าวันนี้ฝ่ายความมั่นคงนำกำลังออกลาดตระเวนเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบเข้าเมือง ตามแนวชายแดนบริเวณท่าข้ามทางธรรมชาติ และจุดผ่อนปรนในการขนส่งสินค้า ที่บ้านวังผาตำบลแม่จะราวอำเภอแม่ระมาดพร้อมกับไปสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทุกหมู่บ้านตามแนวชายแดนนะคะ ให้เฝ้าระวังค่ะ ไม่สัมผัสกับชาวเมียนมาที่ลักลอบข้ามแดนมา นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุนะคะว่าอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากถือเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากอยู่ตรงข้ามกับเมืองสวยโกโก
โอ้ดีถ้าข้าวไม่เป็นไรอื
มีโรงงานจำนวนมากและ
ม
เนี่ย
มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่ร่วมกัน อีกทั้งในช่วงปีใหม่จะมีการจัดงานรื่นเริงพบปะสังสรรค์และรับประทานอาหารร่วมกัน
เอาไม้เขา สิหนู
จึงได้สั่งการให้จัด